กล่าวสวัสดีทุกคนนะครับ ผมบอสจาก Panasonic นะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วง Tip and Trick ครับ และวันนี้นะครับผมอยู่กับทีวี Panasonic รุ่น JX700 นะครับ โดยปกตินะครับเราก็จะ pair รีโมทนะครับ โดยการเข้าไปที่เมนู Setting กันถูกต้องไหมครับ แล้วก็ไปที่เมนูของตัว รีโมทคอนโทรลนะครับนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ pairing นะครับ แต่ผมมีวิธีที่รวดเร็วกว่านั้นนะครับ มาแชร์กันนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้าเมนูนี้เลยนะฮะ วิธีการ pair รีโมทอย่างรวดเร็วนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเข้าไปที่เมนู Setting แบบเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็ให้เรานะครับนี่กดปุ่มตัว Google Assistant นะครับ แล้วก็ปุ่มลดเสียงนะครับ พร้อมกันนะครับ แช่ไว้นะประมาณ 3 วินาทีนะครับผมก็ลองกดได้เลยนะครับ แช่ไว้นะครับ 3 วินาทีนะ นับในใจก็ได้นะครับ นับ 1 2 3 นะครับเห็นไหมฮะ ก็จะขึ้นเมนู pair ขึ้นมาเองนะครับเนาะ ก็ตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยนะครับ pair เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองกดสั่งงานด้วยเสียงดูนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะขึ้นมาแล้วอย่างนี้นะครับ มีการสอบถามขึ้นมานะครับ ว่าถ้ากรณีที่เราเนี่ยต้องการตัดการเชื่อมต่อรีโมทจะไม่ใช้งานสั่งงานด้วยเสียงนะครับ จะใช้งานปุ่มทั่วไปอย่างเดียวนะ ไม่อยากใช้บลูทูธนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยวิธีการนะครับ เราจะกดปุ่มลดเสียงกับปุ่มลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ ที่รีโมทค้างไว้ 3 วินาทีเช่นเดียวกันนะครับผมจะลองกดดูนะครับ เหมือนเดิมเลยนะ นับในใจนะครับ 1 2 3 นะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ สังเกตดูนะว่าถ้าเราเนี่ยตัดการเชื่อมต่อที่รีโมทไปแล้วนะครับ เวลาเรากดสั่งงานด้วยเสียงนะครับ เขาจะให้เรา pair รีโมทใหม่นั่นก็เท่ากับว่าตัวรีโมทของเราเนี่ยทำการตัดการเชื่อมต่อไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วเราก็ต้องมา pair ใหม่ในภายหลังนะครับผมโอเคนะครับ ก็เป็น trick ง่ายๆนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับกับทีวีที่บ้านท่านนะครับ ท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ มีอะไรสงสัยตรงไหนอยากถามเพิ่มเติม สอบถามที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆในอนาคตนะครับผมสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Panasonic.